สวัสดีสวีดัสจ้าพี่น้องมื้อนี้พามาเบิงอีหยังจ้า พี่น้องเห็นบ่พี่น้องว่าอีหยัง ว่าแม่นลูกหมูนะจ๊ะ เป็นบาร์บีคิวจ้าบาร์บีคิวคิวท้าลมหนาว หนาวแห้งก็เลยบาร์บีคิวโหลดมานี่ จังไดกับพาพี่น้องมาเบิงบาร์บีคิวเนาะในหม้อโอ้ในเตา ในเตาจ้าพาพี่น้องเบิงก่อน พี่น้องเห็นบ่ สักพักหนึ่งก็สิได้กินแหละควันไฟลุมๆอยู่ บาร์บีคิวเจ้าของวันเกิด เขาเป็นคนย่างเองค่ะมันนี่มาวันเกิดเนาะไก่ให้เจ้าของวันเกิดเขา เฮ็ดให้กินพร้อม โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ บาร์บีคิวกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะ พี่น้องเห็นหมอกควันมันขมงโขงแข็ง พี่น้องมากินน้ำกันเด้อ อันคนย่างคนหนึ่งก็ย่างคนหนึ่งก็กิน แซ่บจ้า อืม จวดจาดฟาดบึ้ม พี่น้องเห็นบ่ ควันออกหุยหุย น่ากินจ้าน่ากินมากๆเลย เอาไปย่างไก่ทอดบันอับไก่บันเฮา มันนี่ก็หนาวหนาวด้วยพี่น้องตอนนี้อุณหภูมิเจ็ดองศาอยู่ข้างนอกอะ ประชดมันหนาวซื่อๆบ่เศร้าเถอะ พอดีวันเกิดเอื้อยเพิ่น ผู้ใดย่างเอื้อยเพิ่นน่ะเป็นคนย่าง บ่แม่นน้องย่างนะเอื้อยเป็นคนย่าง เจ้าของวันเกิดย่างให้อัน แขกกิน ตามธรรมเนียมจ้ะ <laughs> ตามธรรมเนียมพี่น้อง <laughs> ตามธรรมเนียมจ้าพี่น้องจะจะให้เบิ่งอันโตแล้วแล้ว มีโตแล้วแล้วอยู่พี่น้อง
กินแล้วเหลือไม้เดียวใช่ไหม
<laughs> พี่น้องเห็นบ่ อารามชามเลยจ้าพี่น้องเห็นบ่ น่ากินคัก ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะคะ ว่าแซ่บขนาดใด จ้าพี่น้องมาเบิ่งดูจ้า เบิ่งน้ำกันนะจ้า อย่างไงเลย
ย่างก็ย่างไป
คนย่างก็ย่างไปคนกินก็จะกินไป พี่น้องเบิ่งไฟลุก อืมน่ากินจ้ะน่ากินมาก อันหมูเผาจ้ะ
หมูเผาน้ำมัน
พี่น้องเบิ่งมากินน้ำกันเนาะพี่น้องผู้ใดยวนใกล้ๆก็มากินน้ำกันได้จ้า เชิญนะคะ อันน้องเบิ่นมาเลิกงานมากันแล้วมากินน้ำกันน้องหน้า มากินน้ำกันอุ้ยหอม พี่น้องเห็นบ่ ควันกระมงโค้งเข็งนี่แหละหมูย่างตัวจริง อืม หมูย่างของจริงนะคะ ให้เบิ่งไกลๆแล้วพี่น้อง ดูก่อนให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อน สุกแล้วจ้า สุกแล้วพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่สุกแล้ว มาอีกแล้วสองไม้จ้ะ
เย็นหมดแล้วมั้ง
พี่น้องเห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้า น่ากินบ่คะน่ากินบ่ เดี๋ยวจะกลับค้าง ข้างนี้ก็ย่ามน่ากินนะพี่น้องบ่ ไฟกับลูกฟันกับหมงโขงเข็ง นี่แหละ อนาคตเอ่ยก็จะไปเป็นแม่ค้าขายหมูย่าง อืม
สมอ
ค่อยกลับมันก่อน โอ้เป็นตากินพี่น้องผู้ใดอยากกินมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากกินมากินเด้อหมูย่างจ้ะหมูย่าง น่าอร่อยมากน่าอร่อยเตาอันบาร์บีคิวจ้าเห็นบ่ ย่างน้ำกันพี่น้องมาย่างน้ำกันควันกระหมงโขงเขงนั่นล่ะที่ได้โลบามีควันกระหมงโขงเขงได้กลิ่นควัน พี่น้องเห็นบ่ แซ่บจะแซ่บ
หมูสามกิโลเหลือสี่ไม้ค่ะ
<laughs>
กินกันหมดเลย
อันย่างประชดควบหนาวพี่น้อง ย่างประชด เพราะว่าอุณหภูมิมันต่ำยังหนาวอยู่แต่ก็พากันออกมา เพราะว่า หนาวแห้ง
หลายคนก็จะทำอย่างนี้ บอกว่าไอ้ทำมันขึ้นเขาเลย
น้องเห็นบ่
จะขึ้นมันจะ
ย่างอยู่
ขึ้นแบบสักสองคืน
มาไปกินอาหารอร่อยใช่ไหม มาเป็นอาหารอร่อย
อร่อยจ้ะ
เดี๋ยวดูพ่อเบอร์หนูไปกินข้าวเกลือ
เหรอ อ๋อ
น้องเห็นบ่
สุกแล้วเหรอ ไม่รู้นะเขาเป็นครอบครัวไม่รู้
แซ่บจ้าพี่น้อง
ฉันไปกินเขาก็เลยมาเอาเค้กเค้กอร่อยมาก
เอา
พี่น้องจ้าไม่สุดท้ายสาซีไม่สุดท้ายแล้วจ้า น่ากินบ่พี่น้องควันขมองโขงเขงเอามาพี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน อยู่เมืองนอกก็ได้กินบาร์บีคิวจ้า บาร์บีคิวก็สิไปกินกับพริกอันพริกสดนะพี่น้องเนาะ พริกสดนะคะ คือสิแซ่บคัก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินน้ำคันไปกินน้ำกันนะ กินข้าวน้ำกันข้างในจ้าเมี่ยนมื้อนี้เมี่ยนขนมจีนอีกแล้วมีขนมจีน น้ำยาป้าจ้า มื้อนี้สิกินกับเอื้อยเพิ่นเพราะว่าเอื้อยเพิ่นมาแล้ว ก็สิกินกับอันน้องอีกผู้นึงน้องนาคนที่เฮ็ดงานโรงงานน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกันนะคะป่ะไปกินข้าวน้ำกันพี่น้องกับวันนี้ก็เข้ามาทางในแล้วจ้ามากินน้ำกันแล้วจ้า ถ้วยไผ่ถ้วยมันกินเลยบัดนี้ อันนี้บาร์บีคิวเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่ บาร์บีคิวเสร็จแล้ว อันนี้กับผักกินกับอันขนมจีนจ้า ขนมจีนอันนี้ ใบกระเทียมกระเทียมปลาจ้ากระเทียมปลากินกับขนมจีนเพิ่นว่ากินแซ่บเนาะข้อยก็บ่เคยกินเดี๋ยวข้อยสิลองกิน ข้อยเคยกินแต่ผัดเนาะข้อยบ่เคยกินดิบสิกินเบิ่งมื้อนี้ล่ะ ขนมจีนพี่น้องเห็นบ่ น้ำยาตีนไก่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ
แซ่บมาก
สาวๆกินกันใหญ่เลย อืม
เห็นไหมสาวน้อยนะ
สาวสาวกินกันใหญ่เลย
เห็นไหมสาวน้อยนะเห็น
แซ่บเดี๋ยวสิกินน้ำเขาแล้วบัดนี้เห็นก็กินกระยาก
กันนะจ้า
ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้ว บาร์บีคิวจะบาร์บีคิว พี่น้องเห็นบ่ บาร์บีคิวกับขนมจีนจ้า พี่น้องมากินด้วยกันน้ำกันนะจ้าเด้อ
มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง
อืม อร่อยมาก ก็ดีนะ
ไปตักเอาเด้อ อันนี้ใบกระเทียมนี่มากินดิบเลย
อืม กันมันนะคุณร้อนแบบ
พี่น้องใบกระเทียมปลาจ้ะ อืมนะ
เหมือนเป็นต้นหอม
อร่อยนะ
อืม
อร่อยดี พี่ก็ไม่รู้เนี่ย
วันนั้นหนูนั่งกินที่ทำงาน
เพิ่งรู้เนาะ
กบกราบกบกราบอีแจ๊คมาขอชิม อะไรเนี่ยนารี บริษัทนารีหนูบอกว่าการอีกไว้ แค่นั้นทรายสองบอกเออมึงไปตายเลย
แซ่บพี่น้อง กินขนมจีนก่อนค่อยกินบาร์บีคิวจ้ะ
ไม่น้ำหมูหรือเนื้อพี่มา
หมู
หมูเหรอ
จ้ะ
อืม
หมูแต่
เมื่อกี้ไม่รู้ไม่รู้กลิ่นแล้วว่าหมูเลยเนื้อ
แต่หมูเป็นหมูเนื้อไง
อ่ะหมูยังไงว่าหมูเนื้อ
เนื้อหมู
หมูเนื้อหมูเนื้อแดง
อืม
อืม
พี่มาจะไม่ได้ซื้อเป็นหมูติดมันเนาะ
หมูหมูเนื้อที่เขาขายถาดละห้าปอนด์อะ
โอ้ ดีอะเนื้อดีอ่ะ
เออ
เนาะ
ที่มันมีเอ็นหน่อยๆอะนะที่มันติดอันนั้นนั่น
อืม อืม ลองดูดู
ใช่เมืองไทยก็หนาวเหมือนเมืองนอกเลยมีหมอก
เนาะ ตอนนี้เมืองไทยหนาวนะ ดาวหนาวเดือนเมษา
ดีแล้ว
มีหมอกด้วย
อืม
จะได้กลับไปอยู่บ้านแบบอากาศแบบเมืองเมืองนอกไง
อืม จะได้ไม่ต้องร้อนมาก คนบ้านเรา ยิ่งกลัวค่าไฟขึ้นไม่กล้าเปิดแอร์เปิดพัดลมอีก
โอ้ขึ้นเยอะนะทุกวันเนี้ยขึ้นเยอะมากเลยนะ ค่าน้ำค่าไฟน่ะที่เมืองไทยน่ะ
หน่วยกินละสี่บาท ค่าค่าไฟอะนะ หน่วยละสี่บาท เท่า
แพงทุกอย่างนะเมืองไทยเนาะ
ค่าไฟแพง จริงๆบ้านเรานะ
เผ็ดพี่น้องเผ็ด ค่อยเผ็ด พี่มาพี่มาไปดักเอาเองนะ กินทั้งหมดแล้วกินแล้วก็ค่อยต้มใหม่
แต่ฉันไม่ไปตักก็ไม่มีใครไปตักให้ฉันหรอก
โนเสียใจด้วย
<laughs> ต้องบอกก่อน ไปอยู่แล้ว
เสียใจด้วยไม่ตักให้ หนูพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ไม่เอาพอแล้ว
อืม
จะกินหมู
กินก็กินขนมจีน
น้ำยานะยิ่งไว้นานยิ่งอร่อยเนาะ
อืมมันมันไอ้นี่ไง น้ำยามันเหมือนแกงส้มเนาะ
อืม
แกงส้มยิ่งไว้นานยิ่งอร่อยนะ
ใช่
มันเข้าเครื่อง
อืม
ไปเอาอีกก่อน
พี่น้องเขามากินบาร์บีคิวเลยจ้ะ เผ็ดแห้งขณะกินมันบาร์บีคิวตอนโดนยังเผ็ดคือเก่า ต้องกินก็ได้ เขาเลยหันมากินมันบาร์บีคิว
หวานนี่หวานเนี่ย
ลดราคา ที่ดูด้วย ก็ อะไรที่ลดราคาน้องก็ต้องซื้อ กูขาดทุน ต้องซื้อทุกอย่างที่เขาลด
ใช่เรากินผักเยอะด้วยไง
นะอืม
ผักเยอะ
อืม
กระเทียมกะละมังหนึ่งจะหมดแล้ว
อืม
เริ่มช้าแล้วทีแรกตักเอาตักเอา
ซัดเอาซัดเอาใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่แล้ว
กินหมูจ้า หมูย่าง อันข้าจะกินกับปุ่นนั่นหมูและเย็น หมูเย็นเหรอ อันนี้นั่งบนโต๊ะไม่นั่งมันกินไม่แน่นไม่ไม่อึดอัดถ้านั่งกับพื้นมันจะอึดอัด
อืมเพราะเรา มัน
ท้องมันกด
เออนั่งทับท้องทับท้อง
<laughs> ท้องมันทิ่มลง พี่น้องกินในไม้นึงจ้ะ อาจจะมีข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ กินข้าวเหนียวอัน มันนี่ไม่ได้หนึ่งข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าเห็นว่ามีแนวกินหลายแล้วมีขนมจีนมีหยังเราก็เลยบ่หนึ่งคันหนึ่งก็สินั่นซื่อๆนะ ก็สิทิมซื่อๆมันบ่ทิมดอกเพียงแต่ว่า กันไว้โดนๆมันก็บ่ค่อยแซ่บเนาะ มันนี่ก็เล่นเฮ็ดบาร์บีคิวกินกับอันนี้ กินซื่อๆเอาก็มีขนมเส้นน้ำขนมจีนจ้า เอาขิงปะมีมีขิงนะเอาเหลือนะ กินกับเนี้ยเอาปะ
เขาเขาเฮฟวี่มันอะนะนี่นะผักสลัดเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยว เหมือนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ได้นะถ้ากินเยอะแทบตาย
พี่น้องเขามากินบาร์บีคิวเลยจ้ะ เผ็ดแห้งขณะกินมันบาร์บีคิวตอนโดนยังเผ็ดคือเก่า มันกินก็ได้ เขาเลยหันมากินมันบาร์บีคิว
ถั่วนี่หวานเนี่ย
ลดราคา ที่พี่ก็ ก็ อะไรที่ลดราคาน้องก็ต้องซื้อ กูขาดทุน <laughs> ต้องซื้อทุกอย่างที่เขาลด
แต่เรากินผักเยอะด้วยไง ผักเยอะ
กินหมูจ้า หมูย่าง อันข้าจะกินกับปุ่นนั่นหมูและเย็น หมูเย็นเหรอ นี่นั่งบนโต๊ะมันนั่งมันกินไม่แน่นไม่ไม่อึดอัดถ้านั่งกับพื้นมันจะอึดอัด
อืมเพราะเรา มัน
ท้องมันกด
เออนั่นทอง ทอง
<laughs> ท้องมันทิ่มลง พี่น้องกินอีกไม้นึงจ้ะ อาจจะมีข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ กินข้าวเหนียวอัน มันนี่ไม่ได้หนึ่งข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าเห็นว่ามีแนวกินหลายแล้วมีขนมจีนมีหยังเราก็เลยบ่หนึ่งคันหนึ่งก็สินั่นซื่อๆนะ ก็สิทิมซื่อๆมันบ่ทิมดอกเพียงแต่ว่า กันไว้โดนๆมันก็บ่ค่อยแซ่บเนาะ มันนี่ก็เล่นเฮ็ดบาร์บีคิวกินกับอันนี้ กินซื่อๆแล้วก็มีขนมเส้นน้ำขนมจีนจ้า
อืม กิน
เหมือนกัน กินแล้วก็เหมือนกัน โอเคนะพี่น้อง อัน ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ มันนี่กับพามาเบิ่งอันบาร์บีคิวกันจ้า บาร์บีคิวแล้วก็กินขนมจีนกับหมูเนาะ อันขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าสวัสดีค่ะ